ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับ อยู่กับช่องในครับผมนี่นะ ในคลิปนี้ผมก็จะมานี่อยู่ในเรือโจรสลัดนะครับผม นะเรือโจรสลัดนะ
โอ้ว่าแต่แล้วมีกันสอนคนใช่ไหม
ใช่
แล้วจะเอาปืนมาเยอะเพื่ออะไร มาปืนมา กี่มาเพื่ออะไรเนี่ยในเมื่อมีสอนคน
นี่นี่นี่อันนี้เขาแถมมาปืนพวกเนี้ยนะ
โอ้เขาแถมมา
ใช่ เอ้ยเดี๋ยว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 ถ้าเรือมันจะขับไงเดี๋ยวในเมื่อเดี๋ยวทำแบบ โอเค อ่ะ ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไป เออนะอ่ะ ตอนนี้ครับผมนี่นะ ตรงนี้ครับก็จะมีห้องนอนอันนี้ห้องหนู นะอันนี้ก็ห้องผม เดี๋ยวอันนี้ก็คือห้องเก็บของ นี่มีพวกดาบพวกอุปกรณ์ทั้งหมด อันนี้ก็มีของมากมายอันนี้ก็มีของกิน นี่ในตัวผมมีแอปเปิลทองอยู่ตอนนี้เดี๋ยว แยกเอามาหน่อยสิ มาอ่ะ เอามาสักประมาณ สี่ลูกพอ โอเค เออเมื่อกี้ดีกว่าโอเค นี่นะ นี่ เออว่าแต่ ถ้าทันเอาไงดีเนี่ยนะ เรามาขับเรือกัน
ใช่ใช่เรามาจับพานงากัน
พันงาอะไรนี่นี่มันที่ขับเรือ
แต่โจรสลัดเขาเรียกพานงา
โอเคช่างมันเถอะนะเอาแบบนี้เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันก่อนขับเรือนะโอเคไหมดูแผนที่กันก่อนขับเรือโอเค
โอเค ไปดูแผนที่กัน
ไป
อ๋อสำหรับแผนที่นี้
เฮ้ยเดี๋ยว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  เออทำอ่ะนี่นะแผนที่มันแบบว่านี่นะมีไฟแดงนิดนึงนะ
เดี๋ยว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 ฉันเห็นมันไม่มีอะไรเลยนะ
เฮ้ยจินตนาการไปก่อนนะเออ
ไหนยังไม่เห็นเลยอะ
เอาก้อนสอนทันไกล ออดก่อนสิอ่ะนี่
โอ้ฉันดูไม่ค่อยรู้เรื่อง
นะฉันก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะเอาเข็มทิศไป นี่นะฉันดูไม่เป็นดูเลย
โอ้เข็มทิศมันบอกว่าจากแผนที่นะเดี๋ยว ก็คือเข็มทิศมันบอกว่า ให้เดินหน้าเต็มกำลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ยูเทิร์นแล้วก็หยุด
แล้วหยุดทำไมอ่ะ
มันติดไฟแดงนะแล้วก็ยูเทิร์นมาอีกรอบ เนาะแล้วพอติดไฟแดงเสร็จแล้วก็ยูเทิร์นใหม่รอบ
อะไรนะ
แล้วก็ยูเทิร์นใหม่รอบเนาะติดไฟแดงเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไประวังเหยียบขี้หมา อุ้ย ดูดินะ
เดี๋ยวช่อนฉันติดลิขสิทธิ์เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจโอเวอร์เตอร์แล้วพอติดไฟแดงเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาระวังเออไม่พูดดีกว่าระวังนะแล้วก็ตรงไปเนาะแล้วก็ยูเทิร์นก็บ่อยรอบ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ติดไฟแดงแล้วก็ยูเทิร์นบ่อยรอบแล้วก็ติดไฟแดงแล้วพอติดไฟแดงเสร็จก็ตรงไปแล้วตรงคนตรงไปแล้วระวังทุ่นระเบิดใต้น้ำแล้วก็เจอเกาะเดินนะเกาะนี้นะ ที่มันมีสมบัติอะเนาะแล้วก็จอดเรือแล้วก็เจอลงไปหยิบสมบัติ
ยาวเกินไปปะ
ไม่ยอม
ฮะนี่ใช้ทางลัดปะเนี่ย
ใช้ทางรถ
ทำไมไม่ใช้ฮะเอ้ยใช้ทางลัดไหม
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ทางลัดใช่ไหมได้ขอใช้ทางลัดหน่อย
โอ้ก็คือทอนรถเนาะให้ตนไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาตนไปก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ โอ้แล้วก็ตนไปแล้วก็ติดไฟแดงอีกรอบแล้วก็ไม่ยูเทิร์นแล้วก็ตนไปเลี้ยวซ้ายอีกรอบแล้วก็ ตนก็เลี้ยวขวาแล้วก็ตนไปเจอสมบัติจอดเรือแล้วก็ ตนไปหยิบสมบัติเลย
โอเค เอาแผนที่นี้ไปทีนะดูไม่รู้เรื่องแล้ว
โอเคคือ
นี่นะแผนที่จีนมันอยู่นี่ จะไปดูวันนั้นทำไมเนี่ยแผนที่จีนมันอยู่ตรงนี้นะแผนที่จีนน่ะมันอยู่ตรงนี้ จะหยิบอันนี้มาเพื่อเนี่ยดู
อ๋อเหรอ เออช่างมาเถอะเนาะไหนไหนอันก็ดูขึ้นเนี้ยไหนไหนนายบอกว่าให้จินตนาการ
เออจริงด้วยไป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 นะไปขับเรือเลยนะ นี่คือสมบัติจากที่เราได้จากคราวที่แล้ว มีแต่ทอน นี่ปืนใหญ่เอามาทำไมก็ไม่รู้ นะ ไปไปไปขับเรือเลยนะขอเข็มทิศคืนด้วยโอเคไปขับเรือเลย
ได้ได้ได้
เฮ้ดูแผนที่เราอยู่ตรงนี้ยูเทิร์นมาตรงเกาะตรงโน้น มันต้นโค้นมาตรงนี้โอเค มันต้นยูเทิร์นมาตรงนี้แล้วก็ เดิน ยูเทิร์นมาตรงนี้โอเคได้แล้วนะ
คอขึ้น
อะไร ขาแค่ไร นายไม่เห็นจะมีเฮ้ย คา
คอขึ้น
คาที่แปลว่ารถยนต์
ไม่ใช่ คนละคอ
เฮ้ยเดี๋ยวไปซ่อมเรือเร็วเดี๋ยวเรือรั่ว เดี๋ยวฉันขอจัดการก่อน โอเค จัดการบัดเลยเอ้ยไม่ใช่ดาบแต่ไม่ใช่ผิดแอดเฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยดีนะผิดแอดนี้มันคมอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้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 ขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเกือบตายแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไปจัดการฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวไปจัดการฝั่งนี้หน่อย ไหนดูเรือสิ อ๋อไม่เรือรั่วเป็นที่เรียบร้อยโน้ทำไมไม่ซ่อมเรือโอ้เตรียมอุปกรณ์อยู่โอ้ยกว่าจะเตรียมนี่เรือฉันไม่พันเลยเหรอ โอเคจัดการได้แล้ว โน้มจัดการเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
โอเคโอ้ยกว่าจะจัดการได้นะ โอ้ โอ้ย เรือนี่ ขอขึ้นก่อน นะรู้ไหมคุณผู้ชมครับนี่นะก็คือถ้าทำมาตัวนี้มันจะมีรูใช่ไหมรู อ่ะเข้ามาในห้องน้ำนี้น้ำท่วม ตะไคร่ขึ้นเลย โอ้โหตะไคร่ขึ้นเลย ตะไคร่ขึ้นแหละ โอเค เดี๋ยวในตอนนี้นะ ผมนี่นะคือก้อนสอนทันไกลเดี๋ยวผมขอไปดูแผนที่ก่อนโน้บคืนนี้เนาะนอนกัน เดี๋ยว ไม่ต้องนอนขับเรือไปเลยนะ คือเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ มันทำไงอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มันคือให้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนนะให้ยูเทิร์นมา แต่ก็ ขับ ไกลเท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูก่อนหน่อยนะ เรือให้ยูเทิร์นใกล้ๆหมู่บ้านตรงนี้แล้วก็ ขับไป ดูเจอเกาะโอเคมันอยู่สักประมาณกี่บอสน่ะ มันอยู่ใกล้สักประมาณกี่บอสเนี่ยนี่คือจุดที่เราอยู่ มันอยู่ใกล้สักประมาณ หนึ่งสั้นซ้ำมันอยู่ใกล้สัก อีกเท่ากี่บอสเนี่ยหนึ่ง สั้น โอ้ไกลอยู่แฮะ โน้มไปเดินนะดูขับเรือยูเทิร์นเลยยูเทิร์นไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันบอกให้เรายูเทิร์นนะ ยูเทิร์นนะ ยูเทิร์นโอเค เดี๋ยวก็ทำการให้เราตอนไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
โอเคเอ้ยเดี๋ยวทำไมไม่เป็นที่ฉันบอกอ่ะ
ก็นายบอดผิดไง แล้วก็ตอนไปโค้งเล็กน้อยนะแล้วก็จะเจอสะพานหมู่บ้าน
โอเค
แล้วก็จะและน่าจะเป็นเจอเกาะเลย
โอเค
ระวังชนสะพานหมู่บ้านด้วยนะนุตามนั้นนะเดี๋ยวขอ ดูก่อนนะเกาะ อ่ะ เหมือนว่าเราจะเจอเกาะแล้วนะตัวนั้นอ่ะไปเลย
ได้เลยเอ้ยเดี๋ยวไปจริงดิ
ได้เลย ไปสิ
โอ้ได้เลยได้เลยไปไปไปอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวทำไมดีขับเรือไปทำไมเดี๋ยวว่ายน้ำไปก็ได้
แต่เลื่อนมากหนู โอเค หลังจากนี้ให้เรานี่ปืน ที่ยื่นออกมาประมาณนี้แล้วก็ให้เรายูเทิร์นมาอีซ่าให้เรายูเทิร์นมาสักหนึ่งส้นสามสี่ ห้าให้ยูเทิร์นมาสักห้าบอสนะและพอยูเทิร์นมาห้าบอสเสร็จให้เราตนไปตรงนี้ แล้วก็ เข้า ใกล้ๆหมู่บ้านนะแล้วก็ นะเดี๋ยวสั่นเลยเฮ้ยหนูบอดให้ระบันทุนระเบิดใต้น้ำเฮ้ยดับไฟแล้วเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ดับทุนระเบิด บอดให้ขับเรือรู้จักระวังทุ่นระเบิดใต้น้ำหน่อยเอ้ยไม่ทุนระวังทุ่นระเบิดใต้น้ำนี่ห้องฉันไหม้เลยนะ โอ้ยไม่
อะไร
โอ้ยให้ขับเรือระวังทุ่นระเบิดใต้น้ำหน่อยเรือฉันยังไม่ถึงสมบัติเลยฉันไม่ถึงสมบัติที่สามเลยเนี่ย โอ้ยเอ้ย ดับไฟ ให้ขับเรือระวังทุ่นระเบิดใต้น้ำทำไมไอ้ ขับเรือแล้วดูดิระเบิดไฟไหม้ไป หน้าเรือกำลังไฟไหม้ โอ้ย อ้าว ห้องนายถูกไฟคอดแล้ว โอ้ย น้ำรั่วเข้ามาบนเรือแล้ว นูบ น้ำรั่ว
โอ้โห
ขับเรือชนทุ่นระเบิดใต้น้ำ
อุ๊ย โอ้
เรือไหม้ไปขึ้นลำแล้วมันเนี่ย โอ้โห โอ้โห โนบตอดเรือเลยนะ
โอ้ <laughs> พอดีจุดนี้นะ เดี๋ยว
เดี๋ยวฉันไปดูแผนที่ก่อนนะว่าอีกไกลไหมเดี๋ยวฉันขอดูเข็มทิศแป๊บ เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวดูเข็มทิศเอามาหมุดไว้ตรงแผนที่ เอ้ยหมุดไว้ครั้งเดียวเหรอโอเค ให้เรา โอเคให้เราตรงมาตรงนี้แล้วก็โอเค อ่ะให้ โอเค เดี๋ยวดูกันหน่อยนะโอ้โห เรือพันไปขึ้นลำแล้วมันเนี่ยโอ้ยน้ำรั่วไอ้นุ่มน้ำรั่วเอ้ยเดี๋ยวตามที่ฉันดูเข็มทิศก่อนนะ เขตตัวนี้มันเป็นเขตที่น้ำตื้นเรือมันไม่จมมันติดเอ้ยเดี๋ยวนุ๊บวานสมอเรือกันเลย
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวดำก่อนนะ อันนี้มันเขตน้ำตื้น นะเขตน้ำตื้น นะมันเขตน้ำตื้นเดี๋ยวเราจะทำการ โอ้ย โนบรีบ มาอุปกรณ์ซ่อมพัน เป็นไงบ้าง
โอ้ยฉันดูแล้วนะแบบว่าไม้มันหมดแล้วมันตอดเรือไม่ได้แล้วอะ
ฮะโอ้ย ต้องเอาโซ่มาใช่ไหม โซ่มาล่ามเรือตรงไหนเนี่ย เฮ้ยตอนนั้นมีหมู่บ้านไอ้หนูละ ล่ามละ ตอนนี้เรือเป็นไงบ้าง
ตอนนี้เรือมันขับไปไม่ได้แล้วนะตอนนี้ยังไปได้อยู่นะแต่ว่าถ้าไปนะขับเรือไม่ได้แล้วอ่ะมันถ้าขับเรือมันจะจม
เฮ้ยโดนทุ่นระเบิดใต้น้ำไปเต็มๆเลยเนี่ยมีอะไรอุดไหม
ไม่รู้มือไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวดูสอนทางไกลก่อนนาย เกาะตัวนู้นมันอยู่แค่ใกล้ๆนะ เดี๋ยวดูหน่อยเนี่ยตรงนี้มัน เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนนะในฐานะที่ฉันนะเป็นกัปตันเรือเป็นแบบว่ากัปตันเรือนะแต่ฉันให้นายขับเรือเฮ้ยถ้าเป็นกัปตันสุดท้ายแต่ทำไมทำแบบนี้
มันเป็นเรื่องที่เหตุสุดวิสัยอ่ะ
สุพิสัย สุพิสัยไง เรือฉัน ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้โห